เป็นแพนิค อยากเลิกกินยา มีวิธีไหมครับ
อ่ะอุ้ยแลหน่อยแพนิคตอนนั้นกินยาไหม
ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้กินยาแต่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องกินแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินภาวะแพนิคของหนูคือมองไปที่คนอื่นแล้วก็คิดว่าคนนั้นจะว่าเราไหมจะคิดไม่ดีกับเรา
เราไม่อยากจะกิน
จะแบบว่าเราทำอะไรออกไปแล้วแล้วมันไม่ perfect แล้วเขาจะมองเราไม่ดีไหม
อ่า
เรากดดันตัวเองจนกระทั่งไม่สามารถที่จะขับรถได้ เพราะว่าขับรถเราคิดว่าจะไปชนคนข้างๆไหม จะมีรถมาเฉี่ยวไหม
มันคิดขึ้นมาเองเหรอ
มันปรุงเยอะมากค่ะพระอาจารย์ จนเราเกร็งแล้วเราก็ร้องไห้บนรถเลยค่ะประมาณนี้ตอนนั้นที่เป็นค่ะ
อ่า
ปรึกษาเพื่อนที่เป็นจิตแพทย์ คืออุ้ยก็มีความกลัวด้วยอย่างหนึ่งคือกลัวครอบครัวรู้
อืม
เพราะเราไม่อยากให้เขากังวลกับเรา พยายามที่จะหาวิธีอื่นที่ไม่ใช่การไปหาหมอ
อืม
เพราะถ้าไปหาหมอพ่อแม่ต้องรู้แน่ๆ
อืม
พอดีเลยวันที่แบบพีคไม่ไหวแล้วก็มีพี่แนะนำมาค่ายพุทธยุวชน แล้วก็ได้มาเจอพระอาจารย์
อืม
ก็เลยระลึกพุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า แล้วมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เอาจิตใจของเราไปวางในในสิ่งที่ลบ แต่เราอยู่กับสิ่งที่บวกคือพุทโธเมนาโถ
อืม
แบบนี้แล้วเราก็รู้สึกดีขึ้น สามอาทิตย์ผ่านมาค่ะ มีภาวะแพนิคอีกรอบ
อืม
ปกติใช้เวลาประมาณชั่วโมงเป็นหลายชั่วโมงทั้งวันเลยอะที่เราจะดิ่งดาว แต่พอเราใช้พุทโธเมนาโถ ยี่สิบ นาทีอะภาวะที่ดิ่งมันขึ้นมาเป็นเหมือนปกติ
อืม
เป็นเป็นอย่างเงี้ยใช้ชีวิตปกติทันอารมณ์ตัวเอง
สั้นลง
ทันความคิดทันว่าแล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้
อืม
แบบในในหมู่เพื่อนได้ก็ดีขึ้นแล้วก็ตลอดตอนนี้ก็ไม่มีแพนิคแล้วค่ะ
หายใช่ไหม
หายค่ะ
พูดได้ว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์
หายร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่กินยาสักเม็ด
ไม่กินยาค่ะพระอาจารย์
กินยาสองเม็ด
กินยาที่พระอาจารย์ให้สองเม็ดก็คือระลึกพระรัตนตรัยแล้วก็ทักอารมณ์ค่ะพระอาจารย์ก็ไม่ได้ไปใช้ยาอะไรแล้วก็รู้สึกว่าถึงถึงจะมีแพนิคขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราไม่กลัวที่จะเป็นอีกเพราะว่าเรามีมียาสองเม็ดของพระอาจารย์
พักอารมณ์ อ่า อืม